เนี่ย ไม่มีหญ้าให้มันกิน ดูมัน ดูมันนอนหันหลังให้ ทุกทีมันจะนอนหันหน้ามานะ เศรษฐี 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 ได้ยินไหมเนี่ย เรียกเนี่ย เศรษฐี หันมาดิ ดูนะ เศรษฐี เฮ้ย ได้ยินไหมเนี่ย เรียกเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้สนใจเลย ตั้งแต่ไม่มีหญ้าให้กินนี่ไม่สนใจเลย นอนหันหลังให้แม่เลยเลย ฮะ ดูมันทำ นั่น <laughs> เฮ้ย เศรษฐี นี่แหม นี่ หามีเร็ว ไม่มา หันหลังให้พร้อม ไอ้อ้วนเอ้ย